เคยใจเต้นกับตุลไหม ถ้าตุลจับมือแบบนี้ ใจเต้นไหม ถ้าตุลเข้ามาใกล้แบบนี้ ใจเต้นไหม เวลาที่เราชอบใคร แค่เขาเดินเข้ามาเนี่ย ห้องมันก็สว่างไปหมด เหมือนเวลาที่อินเดินเข้าครัวตอนเช้านั่นแหละ
แล้วที่บอกว่าชอบตั้งแต่แรกเนี่ย จริงไหม
จริง
ตลกนะ
เอ้า ไม่ได้ตลก พี่ชอบอินจริงๆ ถ้าไม่ติดเพราะเรื่องอื่นนะ ป่านนี้พี่หาเรื่องจีบอินไปนานแล้ว
นี่อ่อยปะเนี่ย
ใช่ ทั้งจีบ ทั้งอ่อยเลย ได้ปะล่ะ
รำคาญ
แต่อินตัวหอมจริงๆนะ พี่ไม่ได้พูดเล่น
ก็ที่อินไม่ฟื้นเนี่ย ก็เพราะพี่ทัพตัวหอมเหมือนกันไง
งั้นมาดมมา
โอ้ยพี่ทัพอะไรเนี่ย โอ้ยทำอะไรวะเนี่ย โอ้ยนอนได้แล้วหมอ
อิน
อะไรอีก
หัวใจอินตอนนี้ เต้นดังมากเลยนะ
โอ้ยไอ้หมอไปนอนไปไปนอนได้แล้ว
ตอนนี้นะครับ
เออรู้แล้วนะไปไปไปนอน
จะบอกเลยว่ารัก ให้เธอได้ฟังจะกี่พันครั้ง